สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Naruto Warriors เป็นเกมมือถือ Naruto จัดทีมต่อสู้ เปิดใหม่ของ X เจ็ด Game นะครับ ตัวเกมมีภาษาไทยนะ อ่า แล้วก็ตัวเกมแจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวน หรือประมาณ สามหมื่น บาทไทยนะครับ อ่า ในคลิปนี้ผมจะมาแจก tier list ตัวละคร สอนวิธีรับคูปองบัตรเติมเงินฟรี สามหมื่น บาทสำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรี อ่า โอเคครับ อันดับแรกนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามากดรับคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวน หรือประมาณ สามหมื่น บาทไทยนะครับ อ่า ให้ทุกคนนะผมมากดรับที่ตรงนี้ครับ เงินสดฟรีตรงนี้ครับ กดที่เข้าไปเลย เห็นไหมครับ เอ๊ มันก็จะบอกเนาะ สามารถรับได้วันละครั้งเนาะ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวนนะครับ นี่นะครับผม กดรับได้เลยครับ เราสามารถใช้คูปองในส่วนนี้ครับผมซื้อพวกแพ็คเติมเงินได้ทุกแพ็คนะที่อยู่ในเกมนะครับผมนะ บอกเลยผมเกมนี้สายฟรีเล่นได้สบายๆนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ วิธีการรับคูปองบัตรเติมเงินฟรีเนาะ อ่า ต่อไปครับจะเป็น tier list ตัวละครนะครับ อ่า ผมขออนุญาตขึ้น tier ตัวละครให้นะครับ tier ตัวละครก็ตามนี้เลยครับผม อ่า ก็จะมีทั้งหมด หก tier นะครับ อ่า มี tier God tier Triple S อ่า Double S tier S tier A แล้วก็ tier B นะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่อยู่ใน tier ต่างๆครับ อันดับแรกก็จะเป็น tier God นะครับผม อ่า tier God นะผมจะเป็น tier ที่เก่งที่สุดแล้วนะภายในตัวเกมเนาะ อ่า จะเป็น ห้า ตัวละครนะครับผมนะที่เก่งที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับ อ่า ก็จะมีมินาโตะ อ่า ร่างเก้าหางสถิตเนาะ อ่า แล้วก็อาจารย์ไกนะครับ ร่างขั้นสุดยอดนะ อ่า แล้วก็อิทาจิร่างสัมภเวสีนะครับ อ่า แล้วก็มาดาระ แล้วก็ เซนจูรุ่นที่หนึ่งนะครับผมนะอ่าห้าตัวละครนี้นะครับผม โคตรเก่งนะครับณปัจจุบันตอนนี้เนาะ สามารถนะครับผมเล่นได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี นะครับผมนะ ห้าตัวนี้ครับผมอันดับหนึ่ง ทุกเซิร์ฟต้องมีนะครับผมนะ อ่าทุกคนต้องมีเลยนะครับนะเราสามารถใช้ คูปองบัตรเติมเงินฟรี สามหมื่น บาทเนาะซื้อพวกแพ็คตัวละครได้เลยนะครับผมนะเราไม่ต้องไปสุ่มหาเนาะสามารถกดใช้คูปองบัตรเติมเงินซื้อได้เลยนะครับ อ่าเกมนี้เราต้องเน้นหาตัวซ้ำด้วยนะครับผมอัพลงอัพดาวเนาะ อ่าแล้วก็เอาไว้เล่นพวก พี วี พี พี วี อี เล่นได้หมดนะครับผมนะ อ่าบอกเลยครับผม ถ้าใครมีห้าตัวละครนี้ เล่นได้สบายๆแน่นอนนะครับผมนะ อ่าแล้วก็ถัดมาจะเป็น tier Triple S นะครับผมนะ Triple S ก็มีหลายตัวเนาะ อ่า ที่เป็นสำคัญเลยก็จะเป็นนารูโตะร่างเก้าหางสถิตแล้วก็ซาสึเกะ อ่าซูซานุโอเนาะเห็นไหมครับตัวแรกกับตัวที่สองเนาะของ tier Triple S นะ เราจะได้รับฟรีตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะทุกคนนะ เพราะว่า X เจ็ด Game จะแจกให้เราฟรีๆเลยเนาะ สามารถปั้นใช้ยาวยันจบเกมได้เลยนะทุกคนนะ อ่านะครับ แค่มีสองตัวนี้ก็เทพแล้วนะนะครับถ้าใคร อยากเล่นแบบชิลๆเนาะอ่าไม่เล่นแบบ พี วี พี ก็เล่นได้สบายๆนะ อ่าแล้วก็จะมีพวกเพนหกวิธีเนาะอ่าอิทาจิ อ่าชิซุยนะครับอ่ามินาโตะรุ่นที่สี่ รุ่นที่สอง อ่าแล้วก็คิราบีเนาะอ่า เมเนาะแล้วก็คาคาชิอ่าแล้วก็ อ่า จิระยะนะครับหมวดเซียนเนาะอ่าตัวละครที่อยู่ใน tier Triple S ก็เก่งนะทุกคนนะ นะครับ สำหรับ tier นี้ก็เล่นได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี นะอ่าอันดับหนึ่งก็ใช้เหมือนกันนะผมเห็นเขาใช้อยู่เนาะอ่าเราสามารถ ซื้อได้นะครับผมใช้แพ็คเติมเงินซื้อได้เลยเนาะ คูปองเติมเงินฟรีของเราเองนะครับ อาถัดมาจะเป็น tier Double S นะครับผมอา tier นี้นะครับ ถ้าผมแนะนำนะให้ปั้นก็อ่าให้ปั้นโคนันนะแล้วก็โอบิโตะเนาะแล้วก็ อ่า ไลคาเงะนะ แล้วก็ฮิดันนะครับผมนะแนะนำให้ปั้น นะครับ ที่อยู่ใน tier Double S นะ มันจะเก่งมากนะครับผมนะ อ่าถัดมา tier S ครับผมอ่า tier นี้แล้วถ้าใครจะปั้นนะผมแนะนำให้ ปั้น อ่าเดอิดาระเนาะอ่าแล้วก็ ดันโซนะ อ่าแล้วก็โอโรจิมารุเนาะ อ่าแล้วก็นารูโตะนะถ้าใครจะใช้เล่นผ่านด่านก็ลองปั้น ตัวที่ผมบอกดูนะครับอ่าถัดมา tier A ครับผม tier นี้ก็ไม่แนะนำให้ปั้นนะ นะครับ ก็ tier B ก็ไม่แนะนำให้ปั้นนะครับผมนะ อ่าถ้าใครจะเล่นแบบจริงจังก็แนะนำให้ไปหาตัวละครที่อยู่ใน tier God นะครับผมห้าตัวละครนี้เนาะ อ่ามินาโตะก็หางสถิต อาจารย์ไกขั้นสุดยอดแล้วก็อิทาจิสัมภเวสีอ่ามาดาระแล้วก็ รุ่นที่หนึ่งนะครับห้าตัวละครนี้ของ tier God ถ้าใครมีอยู่ในทีมเล่นได้สบายๆเลยนะครับผมนะ สำหรับบัตรเติมเงินฟรี หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวนหรือประมาณ สามหมื่น บาทไทยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่ามันใช้ยังไงแล้วก็กดรับยังไงนะครับวิธีกดรับก็ตามผมสอนเลยเนี่ย เงินสดฟรีตรงนี้เนาะสามารถรับได้ทุกวันนะครับผม สามหมื่น บาทไทยนะครับผมนะ อ่าแล้วก็วิธีการใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีนะครับผมให้เรา หาแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมได้เลยเนาะ อย่างเช่นผมจะเติมเป็นแพ็ค อ่าเติมเงินสะสมแล้วกันเนาะกดที่เข้าไป แล้วก็ให้เราไปที่ไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกแพ็ค ที่เราต้องการที่จะเติมได้เลยเนาะ อย่างเช่นผมจะเติม อ่าแพ็ค สามร้อยยี่สิบแปดหยวนเนาะกดติ๊กเข้าไป กดซื้อครับ เห็นไหมครับมันก็จะถามเนาะว่า เราจะชำระด้วยเหรียญคูปองหรือเปล่าหรือว่าจะเติมเงินนะเรากดชำระ เงินด้วยเหรียญเนาะตรงนี้กดติ๊กได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับผมแค่นี้เองนะ นะครับ วิธีการใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีเนาะไม่ได้ยากนะครับผมนะ สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับลอง ซื้อดูนะครับผมนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้เนาะเกมนี้ก็จะเป็นเกมของสายฟรีเท่านั้นนะครับผมนะใครจะเติมเงินก็เติมได้นะแต่ผมแนะนำให้เล่นแบบสายฟรีจะดีกว่าเนาะเพราะมันแจก อ่าคูปองบัตรเติมเงินฟรี สามหมื่น บาททุกวันนะครับผมนะ ถ้าเราใช้ไม่หมดมันก็ สะสมไปเรื่อยๆเนาะมันจะไม่ อ่าหักใช้วันต่อวันเนาะมันจะสะสมเก็บให้เราไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับรีวิวระบบเกมผมทำไปแล้วเนาะสำหรับเกมนี้นะครับผมอ่าลองมาเล่นดูเนาะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะผมสายฟรีอยากหาเกมนารูโตะจากทีมต่อสู้นะครับผมแล้วก็มี tier list ตัวละครให้ด้วยเนาะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Naruto Warriors ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ